หนึ่งเหรียญพายแลกบ้านทั้งหลัง หรือจะเป็นข่าว Amazon จับมือ Ripple เขย่าวงการคริปโต สัญญาณนี้บอกอะไรเราคะ กดไลค์กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันด้วยนะคะ จะได้รับทราบความเคลื่อนไหวสำคัญ วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ล่าสุดของ Pi Network กันค่ะ ว่าส่งผลต่อนักลงทุนอย่างไรบ้าง
ครับ ประเด็นแรกเลยคือการอัปเดตใหญ่ของ Pi Network ระบบโดเมน .pi ครับ
โดเมน .pi
ใช่ครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คล้ายๆ .com ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ตัวนี้ทำงานบนบล็อกเชนของ Pi โดยตรงเลย
อือหือ สร้างเอกลักษณ์ดิจิตอลเฉพาะตัวไปเลยนะคะ แล้วมันต่างจาก .com เดิมๆ ยังไงคะ นอกจากเรื่องบล็อกเชน
คือจุดสำคัญคือการเชื่อมเข้ากับ เว็บ ทรี แล้วก็ Ecosystem ของ Pi นะครับ Pioneers หรือผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้ชื่อ .pi เป็นเหมือนเออตัวตนดิจิทัลสำหรับธุรกิจ แอป หรือพวกคอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม Pi ได้เลย
ค่ะ
ล่าสุดนี่เขามีแอปเฉพาะแยกออกมาจาก Wallet เดิมแล้วด้วยนะครับ มีหน้าสถิติ แสดงความนิยม การประมูลโดเมน แล้วก็ปรับปรุงระบบประมูลให้ดีขึ้นด้วย
ฟังดูน่าสนใจนะคะ แต่ก็เห็นว่ามีปรากฏการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นเหมือนกัน อย่าง domain squatting ที่คนรีบไปจดชื่อแบรนด์ดัง ๆ ไว้รอขายต่อ อันนี้มันดูสวนทางกับเป้าหมายที่ทีมพายอยากสร้าง Ecosystem หรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องดูกันยาวๆแหละครับ ว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไป ส่วนเรื่องมูลค่าเหรียญพายนะครับ ก็มีการพูดถึงเป้าหมายเอ่อสามร้อย ดอลลาร์ต่อพาย
สามร้อย ดอลลาร์ ฟังดูสูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าเราพิจารณาตามหลัก Market Cap เนี่ย ด้วยจำนวนเหรียญทั้งหมดที่แสนล้านเหรียญนะครับ เป้าหมาย สามร้อย ดอลลาร์เนี่ยคือมันเป็นไปได้ยากมากครับ
ค่ะ
เพราะ Market Cap ที่ต้องใช้อ่ะมันจะสูงกว่าตลาดคริปโตทั้งหมดในปัจจุบันที่อยู่ประมาณ สาม ล้านล้านดอลลาร์เสียอีก
แล้วเรื่องการเผาเหรียญล่ะคะ มีความเป็นไปได้ไหมที่จะลดจำนวนลง
ใน White Paper ไม่มีการพูดถึงเรื่องการเผาเหรียญเลยนะครับ แล้วทีมงานก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีแนวทางนั้นด้วย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เลยมองว่าราคาที่เป็นไปได้จริง ๆ น่าจะอยู่ในช่วง สามถึงสิบ ดอลลาร์มากกว่า
เข้าใจค่ะ แล้วแนวคิด จี ซี วี หรือ Global Consensus Value ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ล่ะคะ อันนี้คืออะไรกันแน่
อ๋อ ตัว จี ซี วี นี่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับ มันคือมูลค่าที่ตกลงกันใช้ภายใน Ecosystem ของ Pi นะครับ ไม่ใช่อัตราแลกเปลี่ยนจริง ๆ กับโลกภายนอก
หมายความว่าถ้ามีข่าวซื้อบ้านด้วยหนึ่งพายนี่ คือผู้ขายต้องยอมรับพายในมูลค่า จี ซี วี นั้น แล้วก็ต้องสามารถนำพายไปใช้จ่ายต่อใน Ecosystem ได้เต็มมูลค่านั้นด้วย โดยไม่ต้องแลกเป็นเงินสดแบบนั้นหรอคะ
ถูกต้องครับ ต้องเป็นแบบนั้นเลย มีตัวอย่างธุรกิจบ้างแล้วนะครับ อย่าง Cube Motor หรือ Zito Realty ที่เริ่มยอมรับพาย
แต่มันก็ดูเป็นโลกในอุดมคติเหมือนกันนะคะ ที่มูลค่าจะคงที่ได้ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกที่ชัดเจน
นั่นแหละครับ คือความท้าทายหลักของ จี ซี บี เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนอยากแปลงพายเป็นเงินสดปุ๊บ มูลค่ามันก็จะกลับไปอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนภายนอกทันที มันเป็นเรื่องเอ่อธรรมชาติของเศรษฐกิจแบบปิดอะครับ มูลค่าจะยังเป็นนามธรรมจนกว่าจะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้จริง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ขยับมาดูข่าวสำคัญจากภายนอกบ้าง เรื่องที่ Amazon ร่วมมือกับ Ripple เพื่อใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี ในการชำระเงิน อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ เรื่องนี้มีนัยยะสำคัญหลายอย่างเลย หนึ่ง คือการนำคริปโตมาใช้จริงในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
สอง คือผลักดันให้คริปโตได้รับการยอมรับในวงกว้างหรือ mainstream มากขึ้น แล้วก็ สาม เพิ่มประโยชน์ใช้สอยให้ เอ็กซ์ อาร์ พี โดยตรงเลย เพราะมันเร็ว ค่าธรรมเนียมต่ำ เหมาะกับการชำระเงินข้ามประเทศ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันเชื่อมโยงกับ Pi Network ยังไงได้บ้างคะ
คือผู้ก่อตั้งพายเคยพูดถึงความเป็นไปได้เรื่องปุ่ม Pay by Pi บน Amazon ไว้นานแล้วนะครับ การที่ Amazon เริ่มเปิดรับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย มันก็ทำให้ภาพนั้นดูมีความหวังมากขึ้น
อืม
และระบบ Domain.pi ที่เราคุยกันตอนต้น ก็มีศักยภาพที่จะทำหน้าที่คล้ายๆ กับระบบ ยู พี ไอ ของอินเดียนะครับสำหรับการชำระเงินด้วยคริปโตในโลกเว็บ สาม ในอนาคต
ฟังดูมีอนาคตเหมือนกันนะคะ แต่พอมองกลับมาที่ตัว Pi Network เอง ก็ยังมีประเด็นที่หลายคนยังสงสัยอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
สงสัย การพัฒนาที่ค่อนข้างเงียบไปหน่อย มีคำถามเรื่องการระดมทุนในอดีต แล้วก็การสื่อสารกับชุมชนที่เอ่อค่อนข้างจำกัด
เรื่องการรวมศูนย์ก็เป็นอีกประเด็นนะคะ ถึงจะใช้ Stellar Consensus Protocol ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว แต่ก็มีโอกาสรวมศูนย์ได้ง่าย การมีโหนดแค่ ยี่สิบแปด โหนด แล้ว Validator ก็มีแค่ สาม ราย ซึ่งดำเนินการโดยทีมงานหลัก อันนี้เป็นอุปสรรคต่อการ list บน Exchange ใหญ่ๆด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ครับ Exchange ใหญ่ๆมักจะพิจารณาเรื่องการกระจายศูนย์เป็นสำคัญ ส่วนเรื่อง เค วาย ซี ที่พายพัฒนาขึ้นมาเอง
ค่ะ ระบบยืนยันตัวตน
ครับ แม้จะบอกว่าทำเองเพื่อรองรับผู้ใช้จำนวนมหาศาล แต่การที่ทีมงานควบคุมทั้งหมด ก็ทำให้เกิดคำถามได้เหมือนกัน ว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นเชื่อมกับ Pi Ad Network ที่เป็นบริษัทในเครือ
สุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเรื่อง Tokenomics หรือเศรษฐศาสตร์ของเหรียญ อุปทานสูงสุดตั้งแสนล้านเหรียญ แล้วทีมงานก็ยังถือเหรียญหมุนเวียนอยู่เยอะ สภาพคล่องบน Exchange ก็น้อย แบบนี้มัน เอ่อ ชี้นำราคาง่ายไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญครับ ประกอบกับมีข้อสังเกตเรื่องการโอนเหรียญจาก Foundation ไปที่ Exchange ซึ่งก็ทำให้เกิดการตีความได้ว่า เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการราคา
โดยสรุปแล้วสถานการณ์ Pi Network ตอนนี้ก็ดูเหมือนอยู่ตรงทางแยกเลยนะคะ มีทั้งพัฒนาการที่น่าสนใจภายในอย่าง จี ซี วี แล้วก็มีความหวังจากปัจจัยภายนอก
ครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่ ทั้งเรื่องความโปร่งใส การรวมศูนย์ แล้วก็โครงสร้างเหรียญเองด้วย
ค่ะ ภาพรวมปัจจุบันของ Pi Network ก็เลยเต็มไปด้วยทั้งโอกาสและความเสี่ยง ที่นักลงทุนต้องประเมินอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ติดตาม Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับมุมมองการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ